<laughs> นิ่งจังลูก ดูอะไร ดูอะไรครับ นิ่งจัง ดูอะไรล่ะไหน ดูอะไรล่ะ <laughs> ถ่ายหน่อย ไหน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  ตัวใหญ่ตัวใหญ่โทนร่ำรวย ร่ำรวยตัวใหญ่แล้วนะ ดูดูมาจ้องดูพี่โก้ ดูดูดูไปแล้วไปแล้วไปแล้วมามามา เร็วเร็วเร็ว มา เมื่อกี้ไปไหนมา เดินกลับมาแล้วเหรอ ดูน้องเล็กทุกคน น้องเล็กมาเล่นเร็ว น้องเล็กมาเร็วดูน้องเล็กเขาไม่มาใกล้ลูกเขาเลย ว่าอะไรลูกว่าไงคะ ไปไหนอีกอะลูก ไปไหนอีก จะไปไหนอีก จะไปไหนอีกครับ ไปหาน้องเหรอเศรษฐีไปไหนดู ดู ไปแล้วทุกคน พอแล้วค่ะ น้องไปละ ดู ไปละ